สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าหมวกแดงมีธุระต้องไป Cabramatta ค่ะ ก็เลยถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆค่ะ Cabramatta เป็นเมืองเมืองหนึ่งของซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะเพื่อนๆ เมืองนี้จะมีคนคนเอเชียอยู่เยอะมากค่ะ โดยเฉพาะคนคนลาวคือพี่น้องสปปลาวของเราจะอยู่ที่นี่เยอะ แล้วก็คนจีน คนเวียดนาม คนไทยก็มีค่ะ คือ Cabramatta เนี่ย เป็นคล้ายๆสำเพ็งพาหุรัดอะไรแบบบ้านเรายังไงอย่างนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ พวกเสื้อผ้าของใช้เนี่ยจะเป็นเหมือนตลาดนัดทางบ้านเราเลยเยอะมาก แล้วก็พวกผักผลไม้ ผักสไตล์ทางทางบ้านเรานะคะ ผักไทย ผักเวียดนาม ผักอะไรอย่างเงี้ยคือจะเยอะมากค่ะที่เนี่ย นี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของพวกสินค้า import จากทางบ้านเราอะค่ะเพื่อนๆ พวกน้ำปลาร้าเอยซอส คือ เรียกได้ว่า ใครอยากจะได้สินค้าอะไรจากเมืองไทยจาก อยากซื้อมาม่าอยากซื้อปลาร้าสับอะไรพวกนี้คือ มาที่ Cabramatta ไม่ผิดหวังค่ะเพื่อนๆ มีทุกอย่างที่เราอยากได้ค่ะ เหมือนบ้านเราเลย แต่ราคาอาจจะแตกต่างอาจจะแพงกว่านิดหน่อยอะค่ะ แต่ก็เสียดายที่ป้าหมวกแดงไม่สามารถถ่ายรูปให้ดูเยอะๆได้ค่ะ เพราะว่า ตอนเข้ามาถึงตอนแรกแล้วพอจะถ่ายรูปได้บ้าง เพราะเรายังไม่ได้ซื้อของ แต่พอเราซื้อของแล้วเนี่ย เราจะถือของพลุงพลังไม่สามารถถ่ายรูปได้เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจอดรถไกลกว่าจะเดินไปถึงรถนี่ก็โอ้โหจะแย่แล้ว ก็เลยมีรูปมาฝากเพื่อนๆแค่นิดๆหน่อยๆอะค่ะ แล้ววันนี้ก็อากาศร้อนมากค่ะทุกคน กว่าจะเดินถึงรถกว่าจะหอบของพลุงพลัง ก็เล่นเอาเหงื่อแตกกันพักๆเลยค่ะกับคุณลุงสองคน พอถึงบ้านนี่หมดแรงเลยขนของลงจากรถ มาดูกันค่ะ ว่าป้าหมวกแดงซื้ออะไรมาจาก Cabramatta ค่ะทุกคน เราได้มะม่วงสุกมาหนึ่งลัง แล้วก็มะม่วงเขียวไม่รู้กี่โลค่ะ คุณลุงแกเลือกหยิบใส่ถุงหยิบใส่ถุงชั่ง ป้าหมวกแดงก็ลืมดูกับแกว่ากี่โล แล้วก็ได้เชอร์รี่มาหนึ่งกล่องค่ะ อ๋อเชอร์รี่นี่จริงๆเราซื้อสองกล่องค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าขากลับแวะบ้านพี่สาวคุณลุงก็เลยเอาไปฝากพี่สาวกล่องหนึ่งก็ เอามาไว้กินเองที่บ้านกล่องหนึ่งค่ะ เชอร์รี่เพิ่งจะออกค่ะ ตอนนี้ยังยังไม่เยอะมาก ราคายังแพงอยู่ แต่ก็ พอซื้อได้ค่ะทุกคน แล้วก็ เกรดที่ Paa Muakdang ซื้อนี่ถือว่าลูกไม่ใหญ่มากค่ะ ลูกแค่แค่พอกินได้แค่นั้นเอง ถ้าลูกใหญ่กว่านี้ก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีกค่ะ เราก็เลยเออตัดใจกินลูกเล็กลงหน่อยก็แล้วกัน <laughs> Paa Muakdang ก็ยังไม่ได้ชิมว่าหวานหรือเปล่า เดี๋ยวเอาไปล้างชิมดูสักสองลูกว่าเป็นยังไง คือเราซื้อราคาถูกหน่อยดูสิว่าจะเปรี้ยวจีหรือหวานเจี๊ยบค่ะทุกคน เดี๋ยวขอ Paa Muakdang ชิมเชอรี่ก่อนนะคะ ก็ต้องล้างให้สะอาดสักนิดนึงก่อนค่ะ ค่อยชิม เดี๋ยวนี้ผลไม้ทุกอย่างก่อนเราจะกินก็ควรจะล้างค่ะ อ๋อ เมื่อกี้ Paa Muakdang ชิมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราใส่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ ไว้กินตอนเย็นๆถึงจะหวานกรอบอร่อยค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็มานั่งคิดกันแหละ มะม่วงเนี่ยซื้อมาเยอะมาก จะกินยังไงทัน คราวที่แล้วก็ซื้อมาลังหนึ่ง กินไม่ทันเน่าไปตั้งหลายลูกค่ะเพื่อนๆ รอบนี้ Paa Muakdang จะต้องเปลี่ยนแผนแล้วกับมะม่วงสุกเนี่ย เดี๋ยวว่างจะนั่งปอกค่ะ แล้วก็ แลบเป็นเป็นเสิร์ฟๆแบบพอดีกินแช่แข็งไว้ค่ะทุกคน ไม่งั้นนะกินไม่ทันเน่าแน่ๆค่ะ คือเวลาเราซื้อมะม่วงเนี่ย ระหว่างซื้อเป็นโลกับซื้อเป็นลัง ซื้อเป็นลังเฉลี่ยแล้วจะถูกกว่า เราก็เลยชอบซื้อเป็นลังค่ะ แต่ปัญหาคือ ไม่สามารถกินให้หมดได้ในวันสองวัน มันก็จำเป็นที่เราจะต้อง ปอกแล้วก็แช่แข็งไว้ในตู้เย็นค่ะทุกคน จริงๆวันนี้เราซื้อของมาเยอะมากค่ะ แต่ตอนขนขึ้นบ้านเนี่ยอีตาลุงแกวางกระจัดกระจาย Paa Muakdang ก็เหนื่อยไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเอามารวบรวมไว้มุมเดียว <laughs> ก็เลยถ่ายได้แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ต้องนั่งปอกมะม่วงเข้าตู้เย็นอีก เออ ซื้อมาเยอะก็เป็นภาระอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แช่แข็งไว้จะได้เก็บไว้กินได้นานๆ เวลา เราอยากกินก็เอามาละลายทีละทีละเสิร์ฟทีละพอกินนะคะ ของก็ไม่เน่าไม่เสียด้วย ปลอกเสร็จแล้วค่ะ พูนกล่องเลย <laughs> มะม่วงหนึ่งลัง ปอกออกมาพูนกล่องเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยไม่ได้เลาะหมดนะ ส่วนที่ติดเมล็ดเดี๋ยวเราก็จะนั่งแทะกินค่ะ ตอนดูทีวีก็นั่งแทะเมล็ดให้หมดเลยคืนนี้ แล้วไอ้ที่ Paa Muakdang หั่นเป็นชิ้นๆไว้นี่ก็จะแลบๆค่ะ แลบหนึ่งก็ประมาณหนึ่งเสิร์ฟคือหนึ่งอิ่มของเรานั่นแหละค่ะ เอาแลบแลบแลบแยกไว้แล้วก็เอาเข้าช่องแช่แข็งไว้ เวลาเราจะกินเราก็เอาออกมาละลายทีละเสิร์ฟทีละเสิร์ฟ พอดีกินนั่นแหละค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กัน เจอกับป้าหมวกแดงคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย